cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay Active Low 5 V 2 A 4 Channel ควบคุมเปิดปิดไฟบ้านกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตรงนี้นิดนึงนะเนื่องจากว่า Solid State รุ่นนี้ที่เป็น4ช่อง ของเราจะมีทั้งหมด 2 แบบ 2 รุ่นเนาะตัวนี้นะที่เรานำมาใช้ในวิดีโอวันนี้จะเป็น Active Low แต่ว่าเขาจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะเป็น Active High หน้าตาจะเหมือนกันทุกอย่างจะต่างกันแค่สกรีนตรงนี้ อันนี้เขาเขียนชัดเจนว่า High Level Trigger นะแล้วก็ที่เรานำมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นขออนุญาตนะฮะไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมเขาเขียนว่า low level trigger อันนี้เป็นแค่ข้อแตกต่างที่สังเกตได้เพียงจุดเดียวเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็สังเกตกันดีๆนะฮะว่ามันตรงรุ่นไหมนะฮะถ้ามันไม่ตรงรุ่นก็แจ้งกับทางแอดมินของเราได้นะฮะว่าส่งมาผิดรุ่นนะหรือไม่นั่นอะไรก็มาคุยกันได้นะฮะอันนี้ก็ฝากบอกไว้ก่อนเฉยๆนะฮะว่าเนื่องจากว่าหน้าตามันเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันแค่ตรงสกรีนแค่นี้นะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการใช้งานของตัว low level trigger กันนะเป็น active low นะตัวนี้โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาเมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay Active Low 5 V 2 A 4 Channel ควบคุมเปิดปิดไฟบ้านนี่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เป็น Active Low เนาะทำงานใน Active Low คือเมื่อเขาได้รับสัญญาณเป็น Logic 0 หรือว่า Low ไปแล้วเนี่ยเขาจะทำงาน แต่ถ้าได้รับเป็น Logic 1 หรือ High ไป เขาจะหยุดทำงานนะครับตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะแล้วก็มีทั้งหมด 4 ช่องเชื่อมต่อนะเอาไว้กับใช้กับพวก 4 อุปกรณ์นะแล้วก็ความแตกต่างกันของ Relay กับ Solid State พูดถึงในส่วนของ Solid State รุ่นนี้ก่อน Solid State จะมีทั้งหมด 2 ประเภท ประเภทแรกคือตัวนี้แหละ ตัวนี้ที่เรานำมาใช้งาน จะมีกี่ช่องก็ช่างแต่ว่าจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะฮะข้อแตกต่างเลย กับ Solid State แล้วก็ตัว Relay ปกติเนาะ ถ้าเป็นอย่างรุ่นนี้รุ่นแผ่นบางๆเนี่ย เขาจะใช้กับ พวกที่เป็นอุปกรณ์กระแสต่ำๆนะ เพราะว่าแผ่นบางๆเนี้ยเขารับกระแสได้ไม่เกิน 2 แอมป์คือต่ำมาก ในขณะเดียวกันที่รีเลย์ปกติจะรับได้ที่ประมาณ 10 แอมป์ และอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่า Solid State จะมีทั้งหมด 2 ประเภท ก็คือตัวนี้แผ่นบางอีกตัวนึงจะเป็นตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยเนี่ย 10 แอมป์บวกๆ ตอนนี้เห็นรุ่นล่าสุดอยู่ที่ 100 แอมป์นะฮะที่เขาสามารถรองรับกระแสได้นะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับกันนะครับว่ายิ่งรองรับกระแสได้สูง ราคาก็ยิ่งสูงตามนะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่า เผื่อผู้ใช้งานท่านไหนที่ต้องการจะใช้พวก Solid State Relay หรือว่าจะเป็น Solid State แบบตัวใหญ่ ก็แนะนำว่าให้ดูลักษณะของงานตัวเองว่าควรจะใช้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็พอแล้วไหมหรือว่า โอเค ผู้ใช้งานบางท่านก็อาจจะอยากจะเผื่ออนาคตก็ซื้อตัว 50 แอมป์ 100 แอมป์อะไรไปก็ว่าไปแล้วแต่ก็อันนี้บอกเผื่อไว้เผื่อว่าจะได้ช่วยประหยัดงบกันเฉยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรที่ละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ขอเสริมนิดนึงเนาะ ในที่นี้จะเห็นได้ว่าเราต่อช่องเชื่อมต่อ ช่องรับสัญญาณครบทุกช่องเลย1ถึง4 1 2 3 4เราต่อครบทุกช่อง แต่ว่า ในช่องใช้งานเนี่ยเราต่อแค่2ช่องเท่านั้น อันนี้ จริงๆแล้วเราจะใช้แค่2ตัว จะต่อแค่2เส้นก็พอ แต่ว่าอันนี้คือเราทำโค้ดเผื่อผู้ใช้งานที่ต้องการที่จะใช้ครบทั้ง4ช่องเลยแล้วเราเลยว่าอ่ะเดี๋ยวโยงเส้นให้ดูไปในตัวเลยแล้วกัน แล้วก็ลองใช้ดูด้วยว่า เวลามันทำงานครบแต่ละช่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงเฉยๆเนาะ จะได้เข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็เผื่อว่าผู้ใช้งานท่านไหนจะไปเพิ่มเติมไม่เฉยหรอกเนาะ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าเราต่อเผื่อ <laughs> นะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะฮะต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างนะจนถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE ดูดีๆนะผู้ใช้งาน อันนี้เป็นของ Active Low ผมเขียนไว้ชัดเจนแล้วนะว่าเป็นของ Active Low นะ ดูกันดีๆเด้อนำไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE นะจ๊ะ เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ข้างบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port เริ่มการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราจะเป็นบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับที่เลือกเป็น Arduino Uno ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกจด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันเมื่อการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้น ก็ รอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดแป๊บนึง หลังจากที่อัปโหลดโค้ดเสร็จตัว Relay ตัว Solid State จะทำงานติดขึ้นมาทันที อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อผู้ใช้งานจะอาจจะตกใจ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แท็บเมนู Tool ด้านบนนะครับจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะมีข้อความปรากฏขึ้นมานะก็คือตรงนี้แหละ โดยข้อความนะจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่เราได้กำหนดไว้ในโค้ด โดยจะมีอะไรบ้าง ส่งข้อความ 0 เพื่อหยุดการทำงานของ SSR ส่งข้อความ 1 เพื่อใช้งาน SSR เบอร์ 1 ส่งข้อความ 2 เพื่อใช้ SSR เบอร์ 2 ลากยาวจนไปถึงเบอร์ 4 เนาะ ต่อมาสุดท้าย ส่งข้อความ 5 เพื่อใช้งาน SSR ทั้งหมด ก็จะเป็นแบบนี้ในโค้ดนะและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาจะติดทำงานติดขึ้นมาทันที จะเห็นได้ว่า SSR ไฟสถานะของเขาจะติดขึ้นมาทุกตัว แบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูโค้ดเลยแล้วกันเนาะในการใช้งาน เดี๋ยวเราจะทำการปิดทั้งหมดก่อนโดยการใช้เลข0ให้เราใส่เลข0ลงไปที่ช่องนี้แล้วทำการกดที่ปุ่ม Set หรือว่าปุ่ม Enter ที่บนคีย์บอร์ดก็ได้ แล้วเขาจะดับลงทำไมถึงดับลง เนื่องจากว่าเขาจะได้รับ สัญญาณ Logic 1 หรือ High ที่เรากำหนดไว้ใน เลข0เลข0เรากำหนดให้ อะไรบ้างเมื่อทำการกด Enter ไปแล้ว ให้มีข้อความปรากฏขึ้นมาหยุดการทำงานของ SSR แล้วก็จะเห็นได้ว่าทุกตัวทุกสวิตช์ทุกSSR เนี่ยทุกเบอร์เลยเนี่ยจะมีสถานะเป็น High หรือ Logic 1 ซึ่งทำให้เมื่อทำการกดส่งข้อมูลหรือปุ่ม Enter ไปแล้วปุ๊บ เขาจะดับลงทันทีเนื่องจากว่าเขาได้ Logic 1 เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาทำงานใน Active Low นะ ก็จะมีข้อความหยุดการทำงานของ SSR ปรากฏขึ้นมา ต่อมาใช้เป็นเบอร์ 1 ใส่เป็นเบอร์ 1 เข้าไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม Enter SSR เบอร์ 1 ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับ SSR เบอร์ 1 ก็จะทำงานขึ้นมา ต่อมาที่เบอร์ 2 เบอร์ 2 จะแตกต่างจากเบอร์ 1 คือเบอร์ 1 จะมี Active Low แค่ 1 ตัวที่อยู่ หมายเลข 1 หมายเลข 2 Active Low จะมีแค่ตัวเดียวเช่นกันอยู่ที่หมายเลข 2 แต่ว่าจะเปลี่ยน สวิตช์หมายเลข1เนี่ยเป็น High จะทำให้เลข 2 ติดเลข 1 ดับนั่นเองนะครับก็ทำงานลองกดลงไปปุ๊บ จะเห็นได้ว่า SSR เบอร์ 1 ดับ SSR เบอร์ 2 ติด อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ก็จะทำงานตามนั้นเนาะ ถ้าเป็นเบอร์ 3 อันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่ออะไรไว้ แต่ว่าเขาก็ยังทำงานได้อยู่ ถ้ามีอุปกรณ์เชื่อมต่อ เขาก็จะทำงานขึ้นมา แบบนี้นะฮะนี่เป็นเบอร์ 4 เนาะ ต่อมาเป็นเบอร์ 5 สั่งให้ SSR ทั้งหมดทำงานเนื่องจากว่าเราได้กำหนดไว้ที่เบอร์ 5 เนี่ย เป็น Active Low หรือว่า Logic 0 ทั้งหมดนั่นเองนะครับลองใส่เลข 5 ลงไป ปึ๊บเขาก็จะติดทำงานขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ